กูกำลังทำท่ามือเอามือปิดปากอยู่
ถ้า Steam profile rate rate ท่อนะ
เออ เลท่อ
อุ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยกูเกิดบ้านใหญ่กูรู้เลยเกิดมุมเนี้ยบ้านใหญ่แน่นอน
เออ เกิดอะไรไม่รู้วะ กูจะเกิดขวาบนอ่ะไอ้ยขวากลางเกิดไอ้เพชร
บ้านใหญ่เป็นอะไร
บ้านใหญ่เป็น
ไม่อยากเป็น
ขวา
ขวา
ไม่อยาก
บนปะ
บนพี่
เป็นขวาบน
โอเคโอเคบ้านเล็ก
ใช่
กู
กูเกิดขวาล่าง
ซ้ายล่างนะ
เล่นซ้ายล่าง
กับโล
กูเกิดขวาล่างไอ้ขวาขวาขวาล่างไม่ใช่ไอ้เพชร
ล็อกเครื่องล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
กูเกิดขวากวาขวาขวากลาง
ขวาล่างขวาล่าง
เฮ้ยมันขึ้นเนินตัวเฮียอะไรไม่รู้ตายปะวะ เฮ้ยไม่มันอยู่บนรถเหลืองเว้ย
ใช่
เฮ้ยกูเห็นแล้วตัวอะไรวะ เอ่อโกดเฟสป่ะน่ะ
รถแดงวะ ใช่เหรอ
ไปบ้านฟ้ารู้แค่ว่าไปบ้านฟ้า
รู้รู้รู้
โอเค โอเคไปไปไปปั่นปั่นบ้านปั่นบ้านแดง
กูปั่นบ้านกูปั่นบ้านใหญ่อยู่มันอยู่ไหนอะมีใครเจอปะ
แดงบ้านแดง
มีรูนนะ
อยู่อยู่ใกล้ผมอยู่เฮ้ยพีระมิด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 
โอ้โหงานพีระมิดเลยเหรอ
เล่นเล่นฟรีอะไรมิดเลยเหรอวะไอสัตว์ อยู่บ้านแดงสามคนนะโล
เฮียไม่เจอกูไม่เจอกูเหมือนเหมือนเราไปบ้านแดงนะ
เอาโลมึงโดดดิมึงโดดเลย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 เออมึงโดดเลย
ไปทางบ้านแดง ให้กูโดดเลยเหรอ
เดี๋ยวเราไม่ทันละไม่ทันละ
มึงโดดเลี่ยงเลย
ไม่ทันละ
เข้ามาละเข้ามาละ
ไม่ทันละ
เออ เฮ้ยให้กูอยู่ตู้ไหนวะ
ปั่นฟรีไปโลปั่นฟรีไป
โอเค มาเลยนะ
เอาเจอกู
<laughs>
อุ้ยเหี้ยแซกยังไก่เลย
<laughs> จุกจูจุกจู ลากไปขวาล่างนะ
กูหาโทเทมให้แล้วกัน
เฮ้ยพี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กลากมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าตู้แมทเทพ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าให้เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าให้เดี๋ยวเข้าให้วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไอเพชรปั่นเลยเพชรปั่นเลย
ปั่นปั่นตามอยู่ตามอยู่มีรูนนะ
เออกูหาให้ปั่นเลย เดี๋ยวนะเริ่มมาถึงมันขึ้นไปบนในเนี่ยบนบ้านแดงไอ้บนรถแดงอ่ะกูขึ้นไปดูบนรถแดงก่อนดีกว่า
เอาไปขอทีนึงว่าหนูไปสัตว์
ตันตู้ ไอ้เหี้ยตันตู้ตันตู้ได้ดิได้
<laughs> ได้เหรอได้เหรอได้เหรอ
เออเออ
ห้าร้อยดิร้อยเหี้ยอะไรอะ
ไล่กูไล่กูไล่กู
โทเทมอยู่ไหนไม่รู้
พี่พี่เบนซ์พี่เบนซ์หลังหลังกูพี่เบนซ์
เฮ้ยมันจะตามไม่โลนะมันจะกลัว
เฮ้ย
พี่เบนซ์
มันจะ
มันแค้นกูแค้นกู
หลังกู พี่เบนซ์
หลังกลัวอะไรไปไปหาย
หลังหลังมึงพูดผิด
ไปหายเบบไปไปไปหายเพชรบ้านแดงไปหายเพชรบ้านแดงไปปั่นกรกู
ฮิวกูก่อน โอเค
มาหากูบ้านแดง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 
หาโทเทม
โอเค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 
รูนน่าจะอยู่บ้านฟ้ามั้งน่ะใช่ปะ
<laughs> โดนตันนี่โดนไล่เลย
ไอ้สัส
ตามดิตามเครื่องก่อน
โอเค
เฮ้ยกูลงเปลี่ยนเหม็นเลย
เออเออกูรอช่วยเอง
ไอ้เหี้ย
หลุดหลุดปะน่ะถ้าลง basement อะ
เกือบหลุดไอ้เหี้ยแต่ว่าแบบไม่หลุดอ่ะ
ตรงแมทเทพเอ้ยไม่แมทเอลทีขวากลางไม่มีนะ
ฮิวกันเลยฮิวกันเลยฮิวกันเลย
อยู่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 
เขาไปไหนอะ
น่าจะไปแล้วปะไม่ไม่ไม่กำลังขึ้นไปทางซ้ายกลาง
โอเครู้เรื่องแสดงว่าโทเทมอยู่สายกลางปะถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่าแบบไปเช็คโทเทมอะไรประมาณนี้
เฮ้ยเห็นกูปะวะ
ยังอยู่แถวนี้นะ
เหมือนจะเห็นกูเลยวะ
เห็นปะ
เห็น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 
เออ
โอเค
กำลังวิ่งไปนะ พี่แตกหาเครื่องใหม่ปั่นเลย
เออ โอเคเดี๋ยวพี่ปั่นเพชรไอ้นี่ช่วยเลย
อยู่กับกูนะอยู่กับกูนะอยู่กับกูนะ
โอเค
โอเคโอเค
เพชรช่วยเลย
กลับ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 
กลับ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 
พี่เบนซ์แซกปั่นอยู่กลางบน
โอ้โหลงใต้ดินอย่างนี้ช่วยยากว่ะเฮีย
เออ
ปั่นอยู่กลางบนนะ จริงๆช่วยได้นะช่วยเราวิ่งไปเลยอะได้ปะ
เฮ้ยโทเทมไฟอยู่กลางทุ่งเลยกูแกะอยู่
น่าจะตกเฟสนะ
ไปช่วยก่อนไหม
ไม่ทันอ่ะผมว่าไม่ทันไกลเกิน
เขาตกเฟสเขาตกเฟสตกเฟสแล้วตกเฟสแล้ว
โอเคโอเคโอเค
พี่แจ็คปั่นฟรีอยู่ปะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่บนเลย
โอเค รูนหายรูนหาย
มีเทรดเลือดปะ
มีบอลโล่
เดี๋ยวเราอยู่ที่ผม
ผมกำลังปั่นอยู่ล่างกลางให้
โลอย่าให้เห็นตัวเลย สบายละ
เหี้ยเออแล้วกูเหยียบไปนี่ละ
ต้องเข้าตัวแล้วแหละกูว่างั้นอะ
อย่าให้เห็นตัวพอเราไม่หิว
ไม่ได้ ไล่โลแล้วน่ะ
เออ หาเครื่องปั่นใหม่เลยใกล้เสร็จแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ว่ะ
อุ้ยโทษเพชร
โดนมันทิ่มหลอก จบละ
ตายแล้ว ไม่ค่อยดีว่ะ
มันสับหัวเลยนะ ไม่แขวนเอาแต้มวะ เฮ้ยมันสับไม่ได้บั๊กปะเนี่ย
ตับไม่ได้ปะล่ะ
พี่เบนวิ่งดิ พี่เบนวิ่งดิ
พี่เป็นวิ่งดิ
กูได้ตัดทีเดียวกูแตกไอ้สัส
<laughs>
เย็นแม่
เฮ้ยไล่ไล่แซกอยู่ขวาบนขวาบน
ไม่ไม่มันมาหากูมาหากูแซก
พี่แจ็คพี่แจ็คมาล่างกลางดิ
อ้าว โอเคได้
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
เดี๋ยวฉีกละเดี๋ยวฉีกละ พี่เป็นเล่นไปเลย ล่างกลาง ล่างกลางมีไอ้นั่นเหรอ มีเครื่องเหรอ
ล่างกลางมีเครื่องเออปั่นได้หกสิบแล้วมาเร็ว
ไหนวะ
แม้ตัวเอลเฮ้ยทิ้งเหรอ
ไม่ใช่นี่เขาเรียกว่าสายกลาง
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
เพชรนี่สายกลาง
เอาเออโทษโทษโทษ ที่สายกลาง
แล้วปั่นแยกมา
เออจะปั่นแยกก็ได้
ไม่ไล่กูนะ ไม่ไล่กูนะ
อ๋อได้ใครวะเฮีย
อยู่ไหนอะฮิวกูได้ปะ
ปั่นปั่นอยู่กลางแมปพี่มันใกล้ๆรถแดงอะ กลางแมปเลยรถแดง พี่เบนจะลองเปิดกล่องปะล่ะ
ไหนวะ ไหนวะ
ไล่ใครอยู่อะไล่เพชรปะ
กลางแมปไหนวะไอสัตว์
ได้เพชรอยู่ได้เพชรอยู่
เครื่องกลางแมปไง
ตรงทุ่งอะนะ
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
เออ พี่เบนลองเปิดกล่องว่ามีมีมี
เหี้ยกับโดนไอ้สัส
อ๋อยาวเครื่องโอเคได้
ไอโลคะแนนน้อยแน่อะ
เท่าไหร่สามพันเอง
จุกอยู่จุกอยู่ อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
รูนหมดยังอะหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
เฮ้ยเหี้ยเพชรหลบได้ไงวะ
มันเป็นสไตล์
ฮิวกูแซก
เหี้ยเข้
เฮ้ยโลตายแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยมาดูเพื่อนเล่นเนี่ย
แจกโคตรไวอ่ะ
โอ้
กำลังลากไปขวาล่าง
โอเคได้
ไอแซกลอยปั่นสายกลาง
โอเคพี่รู้ละ
เล่นเลยเพชร
พี่เป็นเออเล่นละ
เออเออล่างมาขวาล่างละถึงละ
ปั่นเลยปั่นเลยเป็นไอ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 แซงปั่นแซง
อยู่ขวากลางอยู่ขวากลางขอขอโซนขวานะขอโซนขวานะ
สาม
เออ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 
ได้เล่นไม่หมดเลย
แปดสิบแล้วไอเพชรเครื่องนี้แปดสิบแล้ว
เหลืออยู่แค่เนี้ย
เฮียกูว่ากูมีปัญหาการปั่น
เอ๊ะไอ้เหี้ย
กูว่ากูมีปัญหาการปั่นไฟว่ะ
จะแตกทำไมกูไฟมองไม่เห็นเลยเหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเกมมันง่ายไปไงให้เพชรจุกหน่อย
ไอ้เหี้ยเพชรมันโหดจังวะ
เพชรพี่เพชรแม่งบูลลี่มึงอะ ปั่นระเบิดรัวๆเลย
เดี๋ยวเกมมันง่ายไปให้เพชรมันจุกหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไป
โอ้โห
ไม่โดนตันด้วย
โดนแล้วว่ะ
ปั่นที่มันเสร็จไปแล้วเหี้ย
ไอ้แซคไปไหนเราอะ
เออไป
บ้านฟ้าปะบ้านฟ้ามีเครื่องอยู่
บ้านฟ้าก็ได้
มึงไม่กล่าวบ้านฟ้าใช่เพชรเอ้ยเพชรไอ้หลุมอยู่หลุมตรงนี้นะเห็นปะซ้ายมึงอะแซค
ได้พี่ก็กลางแมปปะล่ะ แถวๆกลางแมปอะเดี๋ยววิ่งวิ่งไปก็เจอ
อุ้ยแหลกแหลก ไอ้เพชรบ้านฟ้าเหรอ
ไม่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 อยู่อยู่กลางกลางล่างอยู่อยู่กลางล่างอยู่
เย็ดเค ไอ้เหี้ยเมจิกกี้ว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้วะ
ยี่สิบเพชรยี่สิบ
เฮ้ย
กีกี
เอาอะไรวะ
กูต้องกูต้องเข้าบ้านฟ้ากูต้องเข้าบ้านฟ้า
do you love me อ่ะได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดกล่องตรงกลางแมปไว้ก่อนก็ได้เผื่อมีกุญแจ เล่นบ้านฟ้าไปเลยพี่เป็นไปขวาล่างก็ได้ เดี๋ยวกูไปเปิดกล่อง
อ้าวไอ้
โอ้
อ๋อกูวิ่ง
เหี้ย
โหเย็ดแม่ไก่สัตว์ไอ้เหี้ย
ไปหา เออ
ใต้ดินด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
กูนึกว่ามัน
ใต้ดินด้วยว่ะ
ใต้ดินด้วยเออไม่เป็นไร มันต้องมันต้องเนียนมันเนียนไม่ได้อ่ะ รอดูว่ามันจะทำอะไรรอดูว่ามันจะทำอะไรคนช่วยเนียนไว้ก่อน เนียนไว้ใกล้ๆ
โอ้ยกระตุกกระตุกไอ้เหี้ย
อย่าใกล้มากนะ พี่แซคมีเครื่องปั่นฟรีไหมไกลๆอ่ะ
เออน่าจะขวาล่างน่าจะมีอยู่
เดี๋ยวสปีดมากูเอาเลยนะ โอเคปะ
ได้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 มีแทงหลังมีแทงหลัง
พอละโคอยู่โคอยู่พี่โคอยู่ นั้นนั้นกูไปตั้งเครื่องใหม่นะพี่เป็นรอช่วย
เออไปตั้งไปตั้งเครื่องใหม่
โอเค
แต้มเยอะกันอยู่นะ
กูเอาแล้ว
ใครใช้สปินวะ สวยพี่เบนซ์ปั่นอยู่ขวาล่างลึกๆเลยอะ
เรื่อง
มันจะล้มสอง
ใช่เหรอ
เออ
เหี้ยละ
ลมนะ มึงต้องมาเอามึงต้องมาเอาไอ้ไอ้ไอ้เพชรขึ้นว่ะแต่
เพชรเพชรเพชรคานไปซ้ายบนคานไปซ้ายบน
ได้
คานค่อยๆคานไปซ้ายบน
โคมให้เต็มก่อน
พอไปเต็มก่อนแล้วค่อยๆค่อยๆคานไปซ้ายบนเลย
คือ <laughs> มันเอาพีระมิดเฮมาเล่นทำไมวะกูไม่เข้าใจวะ
เฮ้ย
เออ
พี่แซคพี่แซคเครื่องปั่นได้เท่าไหร่อ่ะ
อะ เครื่องปั่นได้ประมาณยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อะ
โหเอาเครื่องหนึ่งทันป้าตัดแต้มตัดคะแนนพิเศษไปก่อน
ต้องเอา ไม่ไงก็ต้องเอามึงขึ้น
ใช่ต้องเอาเพชรขึ้นก่อน
ไอเพชรมันไปแอบเล่นมาโอ้โหจูโหดจังวะ
ไปซ้ายบนไปซ้ายบนเพชร เพชรไปซ้ายบนเพชรไปซ้ายบนคานไปเรื่อยๆคานไปเรื่อยๆ พี่เบนอาจจะต้องตกเฟสนะ ไปซ้ายบนคานไปเรื่อยๆคานไปเรื่อยๆซ้ายบน
เขาอยากเสีย killer ขนาดนั้นเลยเหรอวะกูไม่เข้าใจว่างงว่ะ
<laughs> เออจริง
เฮ้ยเขาโหดเขาโหดเขาอยากแชมป์กลุ่มเปล่าอยากแชมป์กลุ่มเปล่า
อะไรนะ แชมป์กลุ่มเข้าไปก็อันดับหนึ่งอันดับสองไม่ต่างไม่ใช่เหรอ
ไปซ้ายบน
ไม่รู้ว่าเจอใครก็ไม่รู้เอาหมดอะ
ไอ้ปัด กูสำหรับกูนะกูเข้ารอบกูก็โอเคแล้ว
ไปเรื่อยๆไป ไปซ้ายบนเออไปเรื่อยๆไปเลย
ไอเพชรแอบเล่นมาไอสัตว์ดูก็รู้เลย
เรื่อยๆเรื่อย
<laughs> ก็เฮียแหละ
กูไอ้มึงจุกนิ่งใช่ไหม
วันนี้เล่น
ๆเรื่อยๆเรื่อยๆซ้ายบนเรื่อยๆซ้ายบนเรื่อย
เออเฮียพีระมิดมันจูไงวะ
มันอยู่ตรงกูเลยมึงชุบได้แล้วมันอยู่ตรงกูเลย
ๆโอเคโอเคโอเคพี่
คือถ้ามันหันหน้าเข้า เอ่อ
เนียนไว้ดิเนียนไว้ดิพี่แท็กเนียนไว้ดิ
ฮิวมันก่อนก็ได้นะเว้ย
ไม่หลุมอยู่นี่
ถ้าช่วยไม่ได้ก็ไม่ต้องช่วยแค่นึง
จะพี่เบนซ์ตกเฟสอ่ะ
ช่วยไม่ได้ก็ไปปั่นขวาล่างเลยช่วยไม่ได้ปั่นขวาล่างเลยถ้าช่วยไม่ได้ปั่น
เออเดี๋ยว พี่เบนซ์
เออ
ขวาล่างเลย
พี่เบนซ์ตกเฟสแล้วเดี๋ยวกูจะปั่นขวาล่าง
ปั่นขวาล่าง เออเออไปมาช่วยกันปั่นขวาล่างอะไรมา
ต้องรอดคนหนึ่งนะ
เสร็จปะ
เพชรแอบเนียนไว้นะเดี๋ยวพี่เปิดประตูนี้ให้เพชรไปเปิดประตูอีกฝั่งเพราะพี่ยังไม่เจ็บ
เสร็จ
โอเคปะ
โหประตูอีกฝั่งอยู่บ้านฟ้าว่ะ
เพชรไป ก็ค่อยๆเนียนไปกลาง map ค่อยๆเนียนไปกลาง map ค่อยๆเนียนไปกลาง map พี่เบนยังไม่ตายเขายังเก้าอยู่
ไปแล้วนะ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 
เออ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 
เล่นอยู่แล้ววะเนี่ยสามคน
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปเปิดประตูฝั่งโน้น เดี๋ยวพี่โจกให้เดี๋ยวพี่โจกให้ เดี๋ยวพี่ลากไปบ้านแดง พี่ลากไปบ้านแดง ตรงนี้มีไม้โอเคสวย
ไปล้มไปล้มขอบแมปขวาบนสุดเลยนะถ้าจะล้มอ่ะ
กูได้คะแนนเท่าไหร่วะเนี่ย ดูแป๊บ
พี่ไม่ได้หมื่นเก้าพี่ไม่ได้เยอะสุดในทีมเลย
กูได้หมื่นเก้าอ่ะ
คือเซอร์สองคนล่างยังไงก็แต้มเยอะกว่าเขาอะผมบอกเลย มั้งไอเพชรมันจุกนานอยู่อะ คือถ้าไม่เจอกุญแจนะ บอกเลย มันหวาน
ไปยัง
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรเขาให้เขาชนะให้
เดี๋ยวรอพี่ พี่ดิ้นก่อนก็ได้
ให้เขาชนะไปคือดีแล้วเว้ยเขาจะได้เสีย killer คือเขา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 คิดไม่ได้อ่ะ
เออ ใช่ไง
เดี๋ยวขอดิ้นก่อนขอดิ้นก่อน
แต่ผมแค่เสียดายเขาเจอกุญแจไงแพ้เรื่องโชค
ดินไม่หลุดเว้ย
อันนี้คือเราต้องไม่แข่งต่อปะเนี่ย
ใช่
น่าจะต้อง
<laughs>
เขาเสีย killer เก่งไปตัวหนึ่งเลยอ่ะ
เออ ทำไมต้องเอาพีระมิดมาวะ
เก่งมากด้วย
เออเก่งมากด้วย
นึกว่า
เก่งมาก
ไอ้เหี้ย
ผมนึกว่าเขาจะเอา
ด้วย พีระมิดอะ
เดอะพิกเดอะพิกมาด้วยด้วยซ้ำมันเนี่ย
เสียดายคือยังไงมันก็เข้ารอบอะเป็นผมผมจะเอาเดอะเลด
อืมใช่ไม่ไม่เอออันนี้จริงๆมันก็เข้ารอบอยู่แล้วเออไม่ได้ว่าอะไร
อืมโกดเฟสอะไรพวกเนี้ย
ถ้าถ้าจะแบบกัก killer ไว้อะ ถ้าจะกัก killer ดีๆไว้อะมันต้องเอาตัวที่แบบว่าเหม็นๆมาเล่นเว้ย
<laughs> กูก็งงว่าเขาเอาไอ้นี่มาเลยเหรอวะ